คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น และไม่แนะนำหรือให้ทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีสภาวะทางการเงินต่ำ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีขอให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในหน้าหลักของ UFAMun นะครับ จะมาแนะนำวิธีการสมัครและแนะนำเว็บ UFAMun ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
Artlist.io.
มาถึงปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสนใจสมัครสมาชิกสามารถคลิกเลยครับ จะมีปุ่มสมัครสมาชิกขึ้นมาให้ข้างหน้าเว็บไซต์หลักอย่างนี้เลย
Music licensing reimagined.
กดสมัครเข้าไปครับง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกสามารถกรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลย ขั้นตอนที่ 2 ครับ ให้เราตั้งรหัสผ่าน เอาง่ายๆครับ เอาที่เพื่อนๆจำได้ ไม่ต้องยากมาก ผมจะใส่เป็นแบบนี้แล้วกัน ต่อไปครับขั้นตอนที่ 3 จะมาเลือกธนาคารนั่นเอง ถ้าใครใช้ true wallet ก็ให้มาคลิกเลือก true wallet เลย หากใครใช้ธนาคารอื่นนะครับ ก็เลือกตามธนาคารที่ตัวเองใช้และกรอกข้อมูลด้านล่างให้ครบถ้วนนั่นเอง แบบนี้นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังกรอกข้อมูลไม่เสร็จเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นว่าไม่พบข้อมูลบัญชีนี้นั่นเอง หรือถ้าหากเราใส่เบอร์โทรไปเป็นเบอร์โทร true wallet แต่เราไปเลือกเป็นธนาคารอย่างที่ผมเลือกเมื่อกี้นะครับ
Music licensing reimagined.
มันก็จะขึ้นว่าไม่พบเลขบัญชีของธนาคารนี้นั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมใส่เป็น true wallet จึงทำให้เลขบัญชีมันถูกต้องนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับกดยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านจะถูกขึ้นย้ำเตือนตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เราจำชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของเราที่สมัครไปเมื่อครู่นั่นเองนะครับหากจำได้แล้วเรากดตกลงได้เลยครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเล่นเว็บไซต์ ufamun.com นะครับ ผมจะปักหมุดลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างคลิปวิดีโอตรงนี้ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ตรงนี้เพื่อทำรายการสมัครและมาเป็นส่วนหนึ่งกับเว็บไซต์ ufamun ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด
Music licensing reimagined.
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เวลามีแจ้งเตือนมาใหม่ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนั่นเองนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจสำหรับการติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ